มันดีใจที่ว่าพี่น้องที่พร้อมเพรียงกันที่มาสร้าง ไอ้บ่อนแหล่งท่องเที่ยวนี่ภูด่านทองครับ ไอ้ มันบ่เคยมีอยู่ในหมู่นี้ มีอาจารย์ทั้งหลายคิด และว่าเสียงตอดก็ดีบ่สุผู้ทุกคนล่ะครับ มีจิตใจสูงส่ง อยากพัฒนาภูด่านทองให้มันเป็นแหล่งท่องเที่ยว ผมก็ภูมิใจหลายๆพี่น้องก็คือสิภูมิใจนำอยู่ดอกเนาะแนว มันวันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับศรัทธาเฮา ถ้าเฮาร่วมมือร่วมใจกัน แม้นว่าบ่มีมันก็ต้องมีแม่นบ่ล่ะครับ ถ้าเฮาบ่ร่วมมือกันเฮาหันหลังใส่กัน มันก็เป็นไปบ่ได้ อันนี้ ไม้ ลำเดียว ไม้ละปอลำเดียวหักขาดครับ ถ้าเอามาร่วมกันหลายๆหักมันบ่ขาดครับ นี่เราต้องร่วมแรงแรงใจกัน พัฒนา เฮามาเห็นแหล่งท่องเที่ยวแล้ว มันสิเป็นไปให้ทางนี้เจริญรุ่งเรืองขึ้น ให้มีรายได้ บ่แม่นว่าเฮาสิไปทำแหล่งอื่นบาดนี้ เฮาสิมีการค้าขายอยู่สายนี้ คนที่มาท่องเที่ยว เขาก็ต้องมาซื้ออยากซื้อกินเฮาแม่นบ่ครับ ผมก็บ่มีเรื่องหลายครับ ขอกราบคุณพ่อแม่พี่น้องหมดทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ
สาธุครับพ่อครับโอ้ขอบคุณพ่อหลายๆครับ
สาธุ โอ้สุดยอดที่พ่อเฮา
โอ้อย่างหนึ่งที่ท่านผอเว้าแล้วก็ท่านพอที่พ่อเว้าก็คือ สิ่งสำคัญที่สุดอย่างหนึ่งเนาะครับพ่อท่านผอเว้าแบบตรงประเด็นที่สุดเลยก็คือ ทุกมื้อนี้เฮาเป็นยังไงครับเฮาเห็นคุณค่าในเมือง ทุกคนถนนทุกสายลูกหลานทุกคนโดยพ่อทิ้งพ่อทิ้งแม่ไว้อยู่ต่างจังหวัดก็มี เพื่อเข้าไปในเมือง เพราะทุกอย่างอยู่ที่เมืองเบิดแม่นบ่พ่อ แต่จริง ๆ แล้วทุกอย่างมันไม่ได้อยู่ในเมืองครับ มันอยู่ที่บ้านเฮานี่แหละ แล้วถ้าเฮาเฮ็ดหม่องนี้ได้ เติบโตไปนำกันได้ ทุกสิ่งทุกอย่างของเฮาก็คือ แม้แต่ลูกหลานเฮาก็อยู่นำเฮา เฮาก็ดูแลลูกหลานเฮาดูลูกหลานก็ดูแลพ่อดูแลแม่ได้ มันอยู่นี่แหละครับ แผ่นดินเงินแผ่นดินทองบ่ได้อยู่ที่กรุงเทพอย่างเดียว แผ่นดินเงินแผ่นดินทองถ้าท่านเพิ่นจะตั้งถ้าท่านเพิ่นจะตั้งชื่อว่าภูด่านทองเลยบ่พ่อ มันนี่แหละคือแผ่นดินทองของชาวหนองผักแว่นและก็ชาวอุบลราชธานีและของประเทศไทยทั้งหมดนะฮะ เฮามีแผ่นดินทองอยู่นี่อยู่แล้วครับ เฮาแค่เฮ็ดให้แผ่นดินทองนี่ครับ เกิดเป็นทองให้เฮา ได้ ภูมิใจแล้วก็ได้ปกป้องรักษาไปนำกัน จริงๆ เรื่องหลาย ๆ เรื่องที่ ผมไม่ได้เป็นคนมีสัมผัสเองนะครับผอ แต่ว่าเพิ่นมาของเพิ่นเอง แล้วผมก็มีอีกหลายเรื่องมากเลยที่อยากเว่าแต่ว่ามันจะรบกวนเวลากินข้าวโพดหลายโพด <laughs> คือมันมีหลาย ๆ เรื่องที่บ่ได้รู้ว่าเจ้าของว่า <laughs> ว่ามันมาน้ำกันจังไหนจัง แล้วก็ ลองไปเบิง ในมิวสิกวิดีโอเพลงนะครับ เข้าไปใน YouTube เพิ่นมาฟังนำเนาะครับ ครับ มาฟังนำ มาอนุโมทนาบุญนำ ใน YouTube ก็ได้ครับ หรือใน TikTok ก็ได้ครับ เซิร์ชคำว่าใจแตกสลายหนึ่งบดินทร์จังซี่ก็ได้ครับ จะเห็นล่าสุดมานี่ครับ นี่นางเอกของเขาน้องนิวนะครับ เป็นนางเอกในรุ่นใหม่ ก็คือยุคปัจจุบันที่พระเอกเนี่ยตายแล้ว คือท้าวทองบดินทร์เนี่ย เชื่อบ่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ พล็อตเรื่องเขาเอิ้นสตอรี่บอร์ดในการทำมิวสิกวิดีโอหรือเล่นละครเนี่ยที่เฮ็ดไว้เนี่ย มันต้องเปลี่ยนใหม่หมดเลย เพราะว่าเพิ่นน่ะมาบอกว่า บ่แม่น ผมหนึ่งบดินทร์เนี่ย แต่งเพลงเฮ็ดเพลงร่วมกับอาจารย์นายภาคินเนี่ย ใจแตกสลายเนี่ย หนึ่งบดินทร์เนี่ยใจแตกสลาย เพราะผิดหวังความรักมาตลอด ไม่รู้เพราะเหตุผลใด ทำไมถึงมีแฟนคนแรก แฟนก็เสียชีวิต มีแฟนคนที่สองก็ต้องพลัดพรากกัน มาถึงคนที่สามจะแต่งงานอยู่แล้ว ก็มีปัญหาเล็กๆน้อยๆ สุดท้ายเขาก็ไปแต่งงานใหม่ เพราะพ่อแม่จับแต่งงาน คือพ่อเขาเป็นอัยการ เป็นผู้พิพากษา อะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็ ประมาณเนี้ยครับ ก็เลยแต่งเพลงนี้ขึ้นมา มันคือความเสียใจของหนึ่งบดินทร์ แต่พอถึงเวลาปุ๊บมาถ่ายเฮ็ดมิวสิกวิดีโอแม่น้ำโขงเต็มครับ หนึ่งบดินทร์ถ่ายที่นั่นไม่ได้ หนึ่งบดินทร์กับทีมงานกองถ่ายต้องแบกกล้องกองถ่าย แล้วนางเอกเราเนี่ยใส่ชุดสวยๆอย่างเงี้ยปีนเขาขึ้นไปบนภูด่านทองอะ และไม่ใช่น้องนิวคนเดียว มีอีกหลายคนอะ คิดดูว่า ทุกคนก็งงว่าทีมงานกองถ่ายผมแบกกล้องโดรนที่มันบินบนท้องฟ้าก็เอาขึ้นไปไม่ได้ หลายๆอย่างมัน แต่เราต้องไปครับ เราใจสู้